สวัสดีครับ พาดูเครื่องนี้ที่ร้าน Commix Store นะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ThxCom อยู่ที่ร้าน Commix Store ผมไอซ์ Thanks Comic พาดูเครื่องนี้ครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทโดยประมาณ ได้เครื่องที่เป็นไซส์ Mini ITX แต่ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Mini ITX หรือว่า Small Form Factor ของเครื่องนี้ไม่ได้ถือว่าเล็กแบบอ้อเล็กโคตรๆเล็กชิบหาย แต่มันยังเล็ก เล็กกว่า เอ ที เอ็กซ์ แน่นอน แล้วก็เล็กกว่าไมโครนิดนึง แต่มันใส่ของได้เยอะ หมายถึงว่าข้างบนเนี่ยจริงๆแล้วเคสตัวนี้ใส่ชุดน้ำได้สามตอน หรือใส่พัดลมได้สามตัว ข้างล่างก็เช่นกันนะครับ ใส่พัดลมได้สามตัวเหมือนกัน แต่ก็ต้องดูด้วยว่าเราเอาอะไรไปใส่ เช่นการ์ดจอหนาไหม หรือว่าหนาเกินไปก็อาจจะใส่พัดลมข้างล่างไม่ได้ แต่ที่สำคัญใส่การ์ดจอได้ยาว อ่ะ มาดูถึงสเปครวมนะครับ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ เก้า สิบสามเก้าร้อย Non K ก็คือ หนึ่งสามเก้าศูนย์ศูนย์ เฉยๆเลย ถามว่าแรงไหมกับยุค Gen สิบสาม จำเป็นต้องใช้คำว่า K ไหม ถ้าเราไม่ได้ต้องการ speed ของ ซี พี ยู ที่สูง หรือว่าต้องการแบบ ห้าจุดสี่ ห้าจุดห้า กิก สิบสามเก้าร้อย Non K ตัวนี้เอาอยู่กับการใช้งานพื้นฐานทั่วๆไปเล่นเกมดูหนังฟังเพลงงานออฟฟิศ สาม ดี Rendering อะไรได้หมด เมนบอร์ดตัวนี้มองเห็นไหมนะ แทบจะไม่เห็นครับ เพราะมันแน่นมาก แค่ sink ก็ปิดเกือบหมดแล้ว ตัวนี้คือ ASRock นะครับ แซด เจ็ดเก้าศูนย์ ไอ มองไม่เห็นแล้วสิ บอร์ดมันเล็กและ sink มันใหญ่ sink เลยแล้วกัน ตัวนี้คือ Noctua ร้านเราใช้บ่อย โดยเฉพาะเมื่อก่อนได้ใช้บ่อยมาก หลังๆมันนี่คนเริ่มลืม แต่เราดึงกลับมาครับ sink ดูแลง่าย maintenance ง่าย ไม่ต้องกลัวรั่ว ไม่ต้องกลัวซึม เหมาะกับ user หรือว่าใครที่ไม่อยาก หรือว่าไม่ต้องการกังวลว่าน้ำมันจะแตก น้ำมันจะรั่ว เครื่องพังชิบหายไววอดหมดหรือเปล่า ใช้ sink ลมไป ตัวนี้คือ Noctua ยู สิบสอง เอส Chromax Black เป็นสีดำ จริงๆให้พัดลมมาแค่ตัวเดียว แต่เราเติมเข้าไปอีกตัวอ่าอีกตัวหนึ่ง เป็น Noctua เหมือนกันครับ เอ็น เอฟ สิบสอง สีดำ อ่ะ ดูแรมกันบ้างครับ ตัวนี้คือ Corsair Dominator Platinum ครับ เป็นบัส หกพัน หกสิบสี่ กิก ก็คือแถวละ สามสิบสอง กิก เป็น ddr5 นะครับ Dominator หกพัน หกสิบสี่ กิก เอส เอส ดี อยู่ข้างใน มองไม่เห็น ไม่ต้องสนใจ เพราะผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน อ่ะ <laughs> Power Supply อ่ะ ดูจากข้างหลังแล้วกัน เพราะข้างหน้ามันอาจจะโดนกริลตัวนี้หรือว่าโดนบังนะครับ ให้ดูก่อน อ่า ยี่ห้ออะไรฮะ ยี่ห้ออะไรนะ ASUS นะตัวนี้คือ Loki หนึ่งพัน วัตต์นะครับ เกือบจำไม่ได้ เป็น เอส เอฟ เอ็กซ์ L พันวัตต์นะครับ และการ์ดจอตัวนี้คือ Gigabyte อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบเจ็ดสิบ Ti Gaming โอ ซี ข้อดีของการ์ดตัวนี้คือมันใส่กับเคสตัวนี้ได้ลงตัวครับ ไม่หนาเกิน แล้วก็ไม่ได้บางเกิน สาม พัดลม และเรา set up ให้การ์ดไม่งอ ไม่งอคือท้ายไม่ตก ท้ายไม่ห้อย มันทำได้ครับ trick ใคร trick มัน ส่วนตัวเคส ชื่ออาจจะไม่ค่อยดังมากนัก แต่หลายๆ คนก็รู้จัก เพราะว่าแบรนด์นี้ทำเคสที่เป็น small form factor หรือ ITX หลายรุ่น หลายรูปแบบ หลายสี และที่สำคัญวัสดุดี แต่ไม่ค่อยมีใครรู้ครับ ตัวนี้คือหยุ่นโบ หรือว่าจอห์นสโบ ไอร้อย วัสดุทั้งหมดนะฮะที่เราเห็นอยู่เนี่ยภายนอกที่ลูกตามองเห็นได้จากภายนอกนะ จะเป็นอลูมิเนียมข้างหน้า แล้วก็ตัว cover ด้านหลัง ก็คือโครงสร้างหลักจะเป็นอลูมิเนียม ส่วน plate ข้างในที่ยึดเมนบงเมนบอร์ดต่างๆ จะเป็นเหล็กแต่เป็นเหล็กหนา ไม่บางไม่กองแกง เหมาะสมกับราคาครับ แต่เพียงแค่ว่าแบรนด์เขาอาจจะไม่ได้โด่งดังมากนะ แต่ในจีนแม่งขายโคตรดี ใน AliExpress มีขาย แล้วบ้านเราก็มีตัวแทนนำเข้าอย่างจริงจัง เครื่องนี้จบประมาณแสนสองนะครับ ภาพรวมบวกลบนิดหน่อย ใครอยากได้อารมณ์ประมาณนี้บอกได้ทำไม่ยากครับ แต่ใช้เวลานิดนึงครับ เครื่อง Mini ITX มันเป็นอะไรที่ใช้เวลาในการประกอบ ใช้เวลาในการจัดเก็บสายนะครับ test ลองว่าใช้งานจริงได้ไหม ผ่านไหมร้อนไปหรือเปล่า ถ้าเกิดร้อนไปก็แก้ไขปรับเปลี่ยนเข้าไปนะครับอ่ะขอบคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากร้านด้วยครับ Commix Store ที่อยู่เราง่ายๆเลยนะฮะ search คำว่า Commix C O M M I X เว้นวรรค Store ใน Google นะครับ มันจะพามาถึงร้านเราพหลโยธิน เจ็ดสิบสอง ข้างเซียร์รังสิตตรงเข้าซอย เจ็ดสิบสอง มาประมาณ สองร้อย เมตร ร้านอยู่ขวามือ Commix Store หน้าร้านมีที่จอดรถ ลงจากรถปุ๊บเดินเข้าร้านได้เลยนะครับ ไม่ต้องขึ้นห้างไม่ต้องไปเดินให้วุ่นวาย หน้าร้านเราเปิดให้เข้าปกตินะครับ แต่รบกวนอย่ามากันเยอะ มาทีละคน สองคนก็พอนะครับ บางคนยกโขยงมาเลยครับ เจ็ดแปด คนนะฮะ เราก็ตกใจนึกว่าจะโดนกระทืบ พาเพื่อนมาดูของยินดีนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ